รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะพบกับรายการส่องธรรมเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้ แน่นอนที่สุดนะคะ เรื่องราวของการเดินทางของรัฐมณีกังวานไกลและทีมงานยังคงเดินทางไปตามวัดต่างๆท่านผู้ชมนั้นอาจจะใช้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับการที่จะเช็คอินว่าวันนี้เราจะไปทำบุญกันที่ใด และรัฐมณีมีอะไรมาฝากค่ะ ท่านผู้ชมคะวัดใหม่เจริญผลตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยเป็นอีกวัดหนึ่งที่ทางรายการของเราได้ติดตามและนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จและความประทับใจในการบริหารจัดการวัดและการพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนผ่านการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆที่มุ่งพัฒนาชาวบ้านให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขตามสถานภาพที่เป็นอยู่โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นเครื่องมือนำทางในการบริหารจัดการจนประสบความสำเร็จเป็นที่เลื่อมใสและศรัทธาจากพ่อค้าประชาชนข้าราชการทั้งในและนอกพื้นที่ร่วมมือร่วมใจให้ความช่วยเหลือทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาตลอดจนกำลังทรัพย์จนวัดและชุมชนมีชื่อเสียงและเจริญก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดและในวันนี้เราจะมาร่วมชื่นชมกับความสำเร็จในกิจกรรมต่างๆของหลวงพ่อพระครูพิทักษ์วราธรรองเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญผลมารับชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรรายการส่องธรรมช่องห้า ที่ได้มาถ่ายทำสารคดีวัดใหม่เจริญผลเมื่อก่อนที่อาตมาจะ เหยียบย่างมาณจุดจุดนี้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีครูบาอาจารย์ ท่านสอนเรื่องภพภูมิ ภพภูมิบอกว่ามนุษย์เนี่ย สามารถที่จะเกิดได้ตั้งแต่ ภูมิสามสิบเอ็ดภูมิตั้งแต่อบายภูมิสี่นรกเปรตสุรกายเดรัจฉาน แล้วก็สวรรค์ตั้งแต่จาตุมดาวดึงยามาดุสิตนิมารดีปรินิมสวัสดี แล้วก็รูปพรหมอีกสิบหกอรูปพรหมอีกสี่ แล้วคำว่าโอปาติกะกำเนิดที่มนุษย์จะไปเกิดมันมีหรือครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าการละครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าชื่อกัสสปะมีภิกษุณีสองท่านสององค์ไปนมัสการเจดีย์ องค์ที่เป็นปุถุชน ก็ ไปกราบไหว้เจดีย์อีกองค์หนึ่งก็เป็นภิกษุณีที่สำเร็จอรหันต์ก็น้ำลายก็กระเด็นออกไป องค์ที่เป็นปุถุชนก็บอกว่า ทำเหมือนหญิงเพศสยา ติเตียนภิกษุณีที่เป็นอรหันต์ กรรมอันนั้นส่งผลให้ภิกษุณีที่เป็นปุถุชนท่านบอกว่า ต้องท่องเที่ยวไปในโลกที่เร่าร้อนคือไปลงนรก แล้วก็เกิดมาอีกกลับชาติมาเป็นมนุษย์ และก็ต้องมาเป็นโสเภณีพอมาเกิดยุคขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อนางอัมพปาลี นางอัมพปาลีนี้ก็ได้บวชเป็นภิกษุณีตอนบั้นปลาย แล้วก็ได้บรรลุวิชาสามจุตุตูปปาตญาณบุเพนิวาสานุสติญาณอาสวัคยญาณ แล้วก็ย้อนหลังว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ติเตียนภิกษุณีอรหันต์ แล้วก็ได้รับเวรกรรมบาปกรรมอย่างนี้ และอาตมาก็มองเห็นว่าการที่คนที่มีคุณธรรมสูงสุดในใจเรามองไม่เห็น เหมือนเรามองมะพร้าว เราไม่สามารถเห็นน้ำมะพร้าวข้างในได้แต่ผ่ามะพร้าวมันยังมีน้ำ คนที่มีคุณสมบัติคนที่มีคุณธรรมนั้นหากเราไปติเตียนผิดถูกกรรมบางสิ่งบางอย่างมันอาจตีกลับฉะนั้นคนเราเนาะ คำว่าพุทธธรรมสังฆรัตนะ ยังมีมนุษย์ก็ยังมีการเคารพศรัทธาอยู่ สวรรค์ก็ยังมีอยู่คนที่ยังไม่สามารถที่จะตรัสรู้ตามจนถึงพระรัตนะที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แสดงธรรมจักรกับวัตนสูตรได้อัญญาโกณฑัญญะหนึ่งองค์แล้วก็สาวก ที่เป็นเทพเทวดาอีก ไม่รู้กี่จักรวาลและผู้ที่ไม่รู้กี่จักรวาลนั้นยังเป็นกายทิพย์กายธรรมอยู่ที่บนสวรรค์อยู่ไหนไม่รู้แต่เราก็ไม่สามารถจะมองเห็น แต่คำสอนไม่ใช่ได้มีกับมนุษย์แม้แต่เทวดาก็มีการประพฤติปฏิบัติธรรมฉะนั้นคุณธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ห้าพัน ปีก็ยังไม่ได้เสื่อมจาก โลกนี้ไปฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทางที่ดีแล้วก็ควรจะน้อมรำลึกนึกถึงอย่าไปเพ่งโทษมองโทษคนอื่นจนเกินไป นานต่อไปเราอยู่กันไม่ถึงร้อยปีอะไรจะเกิดกับเวรกรรมเราก็ไม่รู้ที่อาตมาเข้าใจมา ก็อยากจะออกมาณจุดจุดนี้ที่มาสร้างวัดเนี่ยหวังจะให้ญาติโยมหนึ่งหนึ่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูคุณอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ท่านเสียเลือดเสียสละ เสียชีพเสียอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วมารุ่นพวกเรานี้ถ้าหากว่าเราน้อมรำลึกแผ่นดินกำมือเดียวก็ย่อมมีค่าถ้าหากเราไม่ได้บรรพบุรุษ สละชีวิตสละชีพ นานาประการทั้งหลายเหล่านั้นเราจะมีแผ่นดินอยู่อย่างนี้ได้หรือขอเจริญพรอาตมาตั้งสติเตือนสติไว้แค่นี้แหละที่อาตมาได้ ได้ฟังได้เข้าใจมาแล้วก็มาตั้ง ประพฤติปฏิบัติธรรมก็สร้างมาเพราะอาตมากลัวเวรกลัวกรรมว่าคำว่าติเตียนมันมีเหมือนนางอัมพปาลีที่ท่านระลึกชาติหนหลังว่าเป็นอย่างนี้โยมเขาโอปปาติกะมันมีอยู่คำว่าโอปปาติกะผุดโตขึ้นทันทีเพราะกรรมมันบีบกรรมมันบังคับ นะกรรมมันบังคับเกิดแล้วโตเลยในพุทธกาลมีแต่ในปัจจุบันนั้นไม่มีแต่ปัจจุบันนี้มีเด็กในหลอดแก้วโยมนะสาธุ ถ้าหากว่าเราน้อมสติขึ้นสู่อารมณ์แล้วก็พิจารณาความเป็นจริง เหมือนพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ใน ปฏิจจสมุปบาทว่าอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานชาติชรา มรณะทุกสิ่งอย่าง ถ้าหากว่าเราเอาชีวิตของเราความเป็นอยู่ของเราเอาปู่ย่าตาทวดของเราเอาพิจารณา มีเกิดมีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่และมีการดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรเป็นอนิจจัง เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นไตรลักษณ์ควบคุมไม่ได้เป็นไปตามอัตตา เป็นไปตามอัตภาพของอายุ เหมือน ต้นไม้เกิดวันนี้ พออยู่ไปมันก็มีใบร่วงหล่นแก่เฉาเป็นธรรมดาเหมือนชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน วันนี้เป็นวันเกิดต่อไปก็เจริญต่อไปก็มีการ เหี่ยวเฉาต่อไปในที่สุดก็ถึงคำว่าคำว่ามรณะ พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงว่าให้พิจารณา ว่าคนเราเกิดมามันก็เป็นเช่นนี้ถ้าหากว่าเอาสติมาน้อมระลึกถึงอย่างนี้คือความจริงนั่นคืออริยสัจสี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วพิจารณาให้ขึ้นสู่คำว่าไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือคำว่าอนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขังก็ความเป็นทุกข์อนัตตาคือมันไม่ใช่เรื่องตัวเรื่องตนทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ไปเป็นจังหวะไปเป็นระดับ รัตนะแปลว่าแก้ว สิ่งที่เหนือการคาดคิดเพราะเป็นพุทธวิสัย เป็นฌานวิสัย ไม่ที่เป็นปัจจัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสร้างไว้ในหลักธรรม แต่ผู้ที่ เข้าถึงหลักธรรมอยู่แล้ว ย่อมผ่องแผ้วย่อมเจริญรอยตาม ย่อมไม่สะทกสะท้าน เพราะมีคำว่าขันติ มีคำว่า ช่างมีคำว่าปัญญามีคำว่าศรัทธา ผู้ที่ ยังรักคำว่าพระศาสนา ก็ให้มองดูว่าคำว่าศรัทธาพระศาสนา บวร วัดบ้านโรงเรียน ที่บรรพบุรุษอุตส่าห์ปลูกฝังสร้างไว้เป็นระยะเวลา หลายร้อยปีเมื่อถึงคราวลูกหลานของเราก็ต้องรักษา มรดกของบรรพบุรุษของเราเหล่านี้ทั้งพุทธศาสนาบรรพบุรุษ ก็ดีให้ถึงที่สุดให้ถึงปลายทาง เพื่อที่ลูกหลานของเราเกิดมาในอนาคตต่อไปจะได้เจอแต่ หนทางที่ดีช่องทางที่ดีคุณงามความดีจะได้รักษาความดีกันต่อไปเจริญพร
เวลาสำหรับรายการส่องธรรมนั้นหมดลงแล้วค่ะ แต่ดิฉันเชื่อว่าวันนี้หลายท่านจะได้แนวทางแล้วค่ะว่า หากคิดว่าอยากจะเดินทางไปตามวัดต่างๆนั้น จะเริ่มต้นหรือว่าไปในวัดใดตามที่รายการของเราได้แนะนำนะคะ ร่วมกันทำบุญ ร่วมกันทำสิ่งดีๆ ให้ชีวิตของเรานั้นมีกำลังใจ วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ